เวลาไม่เคยมีเมตตา แต่มันก็พาเธอกลับมาได้อีกครั้ง เสียงลมหวีดหวิวดังสะท้อนกลางหุบเขาลึก ลมหนาวปะทะใบหน้าหญิงสาวร่างบาง ที่นั่งสงบนิ่งอยู่บนผืนน้ำแข็งสะท้อนแสงจันทร์ ดวงตาของเธอหลับแน่น ลมหายใจรัวเร็วอย่างคนที่ต้องการท้าทายกฎของธรรมชาติ รอบตัวมีเพียงต้นสมุนไพรหายากแสงเทียนเรียงล้อม และสูตรที่จารึกไว้ในกระดาษเก่าแก่ หยินและหยางสั่นไหว กลิ่นหอมจากเหมันและวสันต์รวมตัวกัน พลังจิตตื่นขึ้น จิตวิญญาณจะกลับคืนสู่กาลก่อน ครั้งนี้ต้องได้กลับไป เสียงกระซิบของเธอแผ่วเบาแววตามุ่งมั่น เธอคือ เสี่ยวเหยา หญิงสาวผู้เคยอาศัยในยุคโบราณ แต่พายุควอนตัมได้พาเธอไปยังโลกอนาคตเมื่อ 5 ปีก่อน โลกที่เธอไม่ควรอยู่ แต่ได้เรียนรู้และเปลี่ยนเธอไปตลอดกาล เธอเคยสาบานว่าหากมีทางกลับไปได้เธอจะกลับ เพื่อหารากเหง้าของตนเองอีกครั้ง เพื่อโลกที่เธอจากมาโดยไม่เต็มใจ และเพื่อความลับบางอย่างที่รอให้เธอเปิดเผยออกมา